นนั้นแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
แม่เอ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ
ผู้ข้าซื้อแม่ตุน เห็นแม่หมายผัวตายนี่จากอดตาเลี้ยงลูกน้อยพ่อได้เบาอยู่นะ
ตอนนี้โครงจอตู้แล้วก็เกือบจะเสร็จ 100% แล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้พ่อจากกระต่ายนี้จากผู้ขาดกระสิบก็ปีมาละละยายเอ้
วันนี้มากัน 4 คน
ย ผู้ขาดกระเป็นแม่ห้างนางใหม่ ที่แรกก็สังเกตอยู่ดอกไปวัดไปว่าก็ได้
โครงจอก็เสร็จแล้ว ตู้ข้างนี้ก็เสร็จแล้ว
เห็นพ่อห้างพ่อใหม่มาวัดมาวัดก็สังเกตอยู่
เหลือแต่ข้างนี้กำลังใส่ตู้
นี่แม่นกูที่เอาผัวมาอีกเนาะ
เสียงกลาง
ของมีหมูปากกุงเบ้าย้ำเท่าย้ำโตปรึกษาหารือกันสะดอกสังคิดป่าใจ แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาขันเอาลูกเอาผัวมาอยู่น้ำกินกับย่างเขามาก้มหินเหม็นจริงลูกเจ้าของแบบเนี้ยพวกข้าก็เลยตัดสินใจเอาโอ้ยกูบ่เอาหัวมันดอกมันเถ่าละละสะดอกเขาวัดเขาว้าจำศีลภาวนาอยู่บ้านอยู่ซองน้ำบ้านน้ำเลี้ยงเขามีดอกก็เลยขึ้นจังสั่นเนาะแม่เนาะจ้างหัวมันก็แม่นว่ายาย
พื้นที่แคบ บ่อยากพาก พื้นที่แคบบ่อยากพาก บ่แล้วดอก แม่นเดี๋ยวมัน แล้วมันทำแล้ว
มันเนี่ยลงทงหน้าแบบกว้าง
ก็ได้ลูกได้ผัวเถ่ามาตำรวจกับว่าจับดอกเนาะแม่เนาะ
อยู่ที่บ้านหนองกินดาใหญ่
เขาวัดเขาว่าจำศีลภาวนาน้ำบ้านน้ำเลี้ยงเขาอยู่ใจดีมากเลยค่ะว่า
ตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยครับ คืนนี้ก็สายสอดแจ้ง
มีลูกสาวกหลายคนอยู่ดอกแม่ลูกเต้าเล่าหลานกระซุ่มเป็นครอบเป็นผัวออกผัวไปแล้วแต่ยังแต่ลูกสาวหล่าของผู้ขาน่ะมันชื่อว่าอีหวานใจ
ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงกว่า
ท่านเล่าเรื่องลูกสาวหล่ามาไม่ยังงอกเอ้ยคอยเราภูมิใจละมันก็เอาความสั่ง บอกเอาลูกเอาผัวมันก็เอาน้ำมันน้ำยังเก่าแต่ก็เป็นอย่างมาบอกเนี่ยบอกตากระดอกกระเดียเถอะมันมาคือสาวโบราณครับเนี่ยสำหรับลูกผู้ขานั่นเมื่อนี้ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าก็เฮ็ดเวียกแล้วไหนเสื้อใส่หวานใจลูกสาวหล่ามาบอกมาจ่าเบิ่งกันนะ
ฝุ่นครับบางงาน
หวานอะหวาน หวานเอ้ยออกมาเผยจบตาว่าจ่าให้มันมวนบรรลุนางมวนญาติโยมพี่น้องเป็นของตาหาฟังเอ้ยโบราณสีแดงออกมาหาเมียนวันวันเด้อหลา
ป่าวิชัยเหนื่อยไหมเนี่ย ฮะ
เหนื่อยสิ
เหนื่อยเหรอ
ผมมาซักนี่แหละผมเหนื่อย
อ๋อซักอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมซักแล้วผมเหนื่อย แง่
โอ้ กลับเลยวะ
ขัดคนมันห้อง
บอก ห้องเออเลยวะ
คุกนี่มันดักหัวตัวนี่
หัวมันกับไปใส่น้ำหรอกวะ
ใส่หน้าดอกใส่สลัดที่มันสลุด ลน
ครูไม่มีบอกให้เพื่อน
นี่ดอก
จอขนาด10 เมตร
คนผู้ฟังให้เพิ่นแกงบาฟังเทศจิตที่ใจ ให้คนไหลหอมหักยาแสดงจัง แล้วจึงมากล่าว กับไปเฮาเฒ่าแก่ ตลอดทั้งพ่อแม่ผู้ฟังเทศลูกหลานได้มาเว้าแม่นกล่าวก่อนบทสลาบซับซ้อนก่อนกันไล่อ่อนนั้นคำสอนสักหางโคตร
ทุ่งนาโลกหมอลำ เรื่องสีเขาทาย
เสียงบ่เดียไปทานการมาฟังโลกลานทำนองลองลาเป็นว่าฟังทำนองบ่จบเจ้า อภัยลาบักเอ้ยเสียง ที่ใจ
ยังกับป๋า เพียงใด
แม่นมาเห็นลวดหรือบ่นี่
ฮะ
เอ้แม่นมาเห็นลวดหรือบ่นี่
ใส่
นี่ตี เห็นบ่
ไอ้
เขียนไว้แน่ก็ดีเลย อันตรายเฮา เห็นบ่
ใส่ด่วน
คือจะออกไปคักไปแน่แต่ ผาเต็บยาวโพยาว หาผาเต็บมา
นี่
หามาข่อยสิเขียนไว้ กันไว้
เนื้อกระเป๋าหนาๆเลยนะ
ไปเอามาให้สิ
ถุงยามมัน
ไปเอามาให้สิ
บ่มีมันดีอยู่
สิสูบยาก่อน
หอนแห้งพี่น้องเอ้ย ร้อนสุดๆเลยวันนี้ มื้ออื่นพบกันทางอำเภอเมืองศรีสะเกษครับมื้ออื่น25ครับ บ่แม่น24เออมื้อ24
แล้วข้างหลังมันคือรอยครับ
24ครับ เนี่ย
ข้างหลัง
ตำตรงนี้
เด้ชั้นสองชั้น
3
นอนสาธุชนผู้ฟัง
เรื่องมาเลย
4
ดึงให้ลังแห้งเอา
มันคือยังลมมะนาว
มื้ออื่นครับวันที่23ครับ ว่ามื้อ24วะเนาะ พรุ่งนี้ครับวันที่24ครับพบกันกับ มหกรรมหนังกลางแปลงจอเล็กศรีสะเกษครับ มื้อนี้มีทั้งหมด8จอนะครับ อยู่ที่บ้านยังกับมื้อปะ มื้อนี้บ้านไหนก็
บ้านให้ดอกบ่ฮู้
ตำบลโพนคาอำเภอเมืองบ้านยังบ้านขนวนบ่
จะว่าบ้านโพนคา
บ้านขนวนโพนคาบ่ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ หนังทั้งหมด8จอนะครับพรุ่งนี้ มหกรรมหนังกลางแปลง24นี้
อวยพร
เออ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ ไปสักนี้เข้ากันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หวานหวาน อันนี้ติดหน้ามันก็สารพัดมันสิไปแจ้งสาร